เมื่อสูงค่ะพี่ดอกปัญญาหลายตัวกันตั้งข้อรายการเสียนไปลอยจังมือใหญ่ปอกคำสองมือใน เฮาคำเอากันลองจุมยิบกองวันให้ สิกใด ตู้ปอม อันสือเทียนเฮาอ่อนหู ตีไล่กำ เอิงไล่กำเว้งกุนหิง สองวันป่วนมาในมีข่าวว่าจุมวันให้ ตายหมัดอ่ำย่อมสามสิบห้ากบ ตีนั้นในจุมันให้มีลองเจ็บใจ ห่าวเฮียงแกมไว้ เมื่อเลี้ยวปล่อยเฮอได้อ่อนลอยคอออกมาป้องแกมแลเนวาอาซีอยู่ในเฮือนในวันคนเมืองเสียเป้ายื้อเขาซึ่งนั้นก็ละ ปีนองทั้งหลาย กวนในพื้นที่ อันเฮาคาอุกันได้ ลองตึกโตแลห้ำกันนั่นปอปอกแลมีมาอยู่ที่ ยังมีข่าวว่ายอบไหลภูมิจันในจุมวันให้โคเขียวเทียงลูกก่อน อันนี้กวนในพื้นที่ที่เขาลาดมาไกลรายการ เต้ก็ลี อ่ำเต้ก็ลี ปีนอทั้งหลาย ลองยอบไหลภูมิจันเขา กุยกาเฮ็ดสังเลจุมวันให้ ป้อนของนั่นวันตั้งลาดว่าตีข้าเจอเสเฮ็ดสร้างห้างปองตาขึ้นเยอะตาเมืองใด เมื่อซึกโคไลขอดถึงกว่าเอาห่มลมกวนเมือง จึงได้ปอดของซื้อใน จุมันให้ลาดว่าซึกป้นเปลี่ยน ซึกควางนาทีซึกขุนศักดิ์ เย่าก็วาตาคือเล็กคือใหญ่จึงนั้นจึงไหน กวนเมืองแลหาบลายมาป้าหลายกัน ปล่อยปันเขาอยู่อำนั้น เขาก็ลู่ซุ้ม ไปเลี่ยนเอียนในพื้นที่ปอดของมาป่องปอดจานทุ่งกุนเหงลายกำจือใน อันวันให้โคเขียวเฮ็ดอยู่ไว้ ปีนอนั่นหลาย มันนำใจลายมันกะ คัดใจเสโทซึกคัดใจเสมาตึก ตาวันให้กัดเย็น หลอดพี่เขียนเลก้นขมจะ ตาเฮอ ป้องจู่เขา ไล่ควายกันปอดของปอดจานเลยเฮ็ดเป็นการผูกเขียนกันนั่นกุย เออในจุมันให้ ซึกใด กำกองสางเล่า อามนั้นก็ซึกใดกาโปเต ปีน้องเขาว่า ลายกำใน นาลินมันตีเข้มไว้หือ อองตีมันเรียบตีสายา เอสังลา ย้อนว่า จุมวันให้ใครมา หิด ใครมาจิ้มใครมาอี ให้ สึกได้ประจานถอยถอนที่นั้น เขาลู่ซุ่มตายอย่างนี้เหมือนเดิมเสียหลายก็สิก็หานันมีลูกหลานคนเมืองใดกวนหลงวันให้ได้เกี่ยวซื้อเจ้าลอนกว่าติ๊กกว่ามังตีในเสียหลายมีลองลู่ซุ่มตายนำไว้วันสองวันป่วนมาในการนั่นกุยสามสิบไปปีนอทั้งหลายอันตายอันหมาดมันกะใครว่าไหนยินว่าสือคบยาไม่ดีไล่กำคำพองก็ยังลาดว่าตีซ้ายหมุนในก็ยังเปียกเออในก็ว่าอาบนั้นก็ตีไล่กำเลยซ้ายหมุนปองกันย่อตายหมัดสามสิบปลายหือก็จ้างเป็นไรย้อนหูหุบมันเขาออกมาห่มกันเอออันนี้จุมันให้สิกไดกาโปเตียจุมันให้สิกไดโคเขียวอันเฮ็ดเป็นการเยียนสู่เฮ็ดเป็นการผู้เขียนเฮ็ดเป็นการปีนเราออกคงขับด่าให้ออกมาไล่ไล่เมืองได้กว่าลุ่มๆในซึกวันให้ซึกสือเทียนบางผ้าหิมเถื่อนหิมป่าหิมคือหิมน้ำปางน้ำคงจอมหุยจอมลอยดาบสันกุงเจอในปีนอนอะไรในทุ่งกุนเหงเฮียงอะไรมันมีดีน้ำปางเยี่ยวกับน้ำคงมาคอยกันมองวันให้ซื้อได้กาโปเตียตีใครไล่อองตีในเสียเลยปันหูนาป้องจู่เขาเฮียสาหางปองตาป้ายบางมีก็เปลี่ยนกว่ากุ้ยน่ะแต่ได้ลงตื้นแต่ได้ไล่ขึ้นแหล่ออกมานั่นเอาเสื้ออันจันปะได้โคเขียวป่าลูกกว่าตายโหปากมันเลยโหเหงมันเลยจางเป็นสังไว้จ่าตายมันเลยพออะไรทุ่งกุนเหงมาก็หัวหน้าป้องจู่เขาได้จ่ายเงินปันกะเกี่ยวเซ็งคุณเสียงคือได้จุ่มวันให้ปองจู่ตีวนจึงนั้นอันนี้ก็เป็นกว่าไรสูงก็เดียวปีหน้าทั้งหลายเขาใครไล่ดีนะเนื้อเขาจังมาเก้าปอจุมันให้อ่ะหมอจื้อจ้าอ่ะหมอวันมึงอ่ะหมอแผ่นดินเป็นดีดังปอไหนเด้ลองสู่เฮาไล่สุกสักกันกว่าเฮียงภายเลยก็ยอมปอไหนปองจู่ซ้ำดีจมหมอกกาคือละปีนอทั้งหลายตีในแน่วันกันว่นด้วยเอาไว้ให้ป่องใจ ปอคำมาด้วยสือลายปอจันมออยู่มอเศร้า ปอเปิ่นมาเฮ็ดดีเฮาก็เฮาอ่ำโลกว่าเฮ็ดอีสังตีเปิ้น ปอเปิ้นมาก็ตอบแทนขึ้นจอมหลังมีกอง ลายซึกได้ปอจันอยู่เศร้ายามเดียวเป็นลองเลี้ยวปีนอกทั้งหลาย ย้อนทางลาเนี่ยปางตึกหลงเนี่ยมันได้มีมา ปอห้ามหู้เสียได้พังพิงติดอหมักยกโนดกาเป็น ตีให้ได้เฮียงอุ่น ลื่นสุดมาโกนำมันทนเฮ็ดถือก็เย้าเปิ้นตื้นเอาโคเขียวในเฮ็ดขูเฮ็ดเฮาสิได้ก้องไก่แต่ได้เฮียนปังตึกหลงโตซึกใดบ่จังอำหั่งเนี่ยอันนี้ห่างเฮียนไว้ละ ผู้ทัดสางและผู้ด้วยการเมืองการศึกเขาได้เขาตื้นหันเป็นเช่นนั้น อามจะว่ามาย่ำกันท่องเที่ยง เตียกปึ้งปังจอม ภายออกซ้ายหมุน วันจริง เย่าก็ไล่กำกันนั่นเว้ย ปีละอะไร มันเดีฮาวเฮียงสีนั่น อ่านจะว่าเตียกก็สูก็มือเขาก็อยู่เดี๋ยวแหละเขาอ่านมีซึกหลงสิได้ตึกแต่ได้โทมานาดังจาก อ่านเหือมหน้าในพี่น้องเขาเปิดด้วยล่ะ ปีศาสนาพระเป็นเจ้าสองหิงห้าบาหกสิบเจ็ดหกสิบแปดเด้ จางเป็นปังตึกหลง เปลี่ยนไรอยู่กุ้ย หกเจ็ดแปดอัฏฐะแปดข้าลูกยายหวาน กาหล่นจอยจอมสับ เสือเปียกข้า ปอหกเปียดได้พี่น้องเอามาด้วยว่า เสือหลงตีลูกยายหวาน เข่งตากาหล่นจอยจอมสับ มาถ้าเจ้ากลางสือก็ลาจริงนั่นเงาลายอันหันก็ซ้ำเป็นกว่า ถามว่าเฮาคาอยู่ห้า ความมังกะท่า ในผืนดิกผืนลายเตรียมไว้เมื่อวันได้ อำอยู่ ปออยู่เปิ้นทำดีว่ามีดาหู กุ้ยกา อันเปลี่ยนมาเลยเงาลายอันหันอยู่ เกียมด้วยเกียมด้วยก็ไขมาลายนั่นพี่น้องเขาว่า เอออันนี้อามยุมสีก็ว่า กุ้ยกาอย่าไปยุ่มเสียงเนี่ยอันนี้เป็นสภาวะมันเนี่ย ปอยุ่มเสียงก็เปิ้นทำดีว่าอ่ามันห่วงลงเปิ้นลาแล้วมันก็ อยู่อย่าว่าในเปลี่ยนมาเช่นนั้นพังเฮียนทำไว้ก็กวยเออในเปิ้นว่าเช่น หกเจ็ดปีนี้ปีหน้าหกเจ็ด ก่อนเด็กมาเกียรติขี่กัง เพียนนินวันเมือง คุณลีเมียดมองซามีห่างซึกจูลุมป่อง เศร้าเสียตีตึงเมืองจันหอดมาถองเมวันมีเมือง โดยวันสำลีขึ้นหอเฮงวันเมียดวันหง เต้ห้ามเต้ห้าก็ว่ากัน กันจะไว้แก่นแก่น อย่าไปหิบกว่าแล้วนะ เอาว่าคนหนุ่มว่าคนเฒ่า นะเปิดด้วยในครั้งสองปีในลองเรียกลายเลยเปลี่ยนจึงหือไว้ กวยกาปีกายได้ปีในป้อนของได้ซึ่งมันกวยไว้แล่เรียกลายกว่าเปลี่ยนปองจู่เขาทิ้งซิมอุปปึงพองงำเมื่อหนาเขาหัน เที่ยงสองปีตั้งน่ะ ซึกโคลาย เตมีน้ำใจ เมตตาตลา และเตเป็นอินเชียงหลงอ่อนโห ขึ้นมาขึ้นปอดห้อง ปกป้องจื้อจากวันเมืองจื้อคือสืบกว่าจึงหือล่ะเอ๊ลองเตะ ต่อไปด้วยล่ะ อันยื้อท่องเที่ยงต้องเที่ยงจื้อในเหมือนยาหูไข่ การอ่านไว้พี่น้องเขาว่า อามเตอร์เขาได้เต้ อามตุ้มเขาได้เต้สุกสับอยู่ในวงกลางกวนเมืองในเมาอยู่จึงนั้นเหมือนกวนหาปลาเอาน้ำขุนป้อน้ำขุนเอาปลาเมาปลานั่นเป็นหางเป็นคนเมือง ปลาเมาเนื้อตึงมันกันนั่นเว้ย เสียนไปคลาจึงหือล่ะให้ลามาปางตึกลงไปเย้า ตีมีเออ ป้อหูไข่ก็ตีเล็กไข่สินะ ปลาปอกเมาน้ำขุนก็ดีเมาสินะ ปีนาเจ้าคือเมืองสันไหว ย้อนทางลา ควายเขามวน หิมผังคงหรือเออกลม เพราะมันเออกลมมาเนี่ย ปลาดีเมา จงใจฮะ เผยเดี๋ยวตื้อตั้งว่าสูหาเฮาเนี่ยลงยอป่า ควายตัวไหนมันง่าย มันใครทิ้งเมืองใครกินเมืองเออใครอุบเมืองเถียงลูกกว่าเนอะอำเจ้าว่ามันเดียวลาเสียวเสียนหวี สี่ป้อเกียกเม ต่างยาในเมืองใหญ่กาลานกุย ควายโตเมืองเนี่ยมันมีมา กุยกะไอเฮียงเมืองนี่ซ้ำมีเหลอ กันนะ จ่องแม่น เออในก็มาสร้างเลยซับอย่างนี้คุณเมืองได้ว่า อันโคเขียว เอาสายใจ มาปล่อยกันเปียก ตั้งลายกำ ย่าก็สายหมุน วันจริงเลยคุณหิง วันสองวันป่วนมาในหุบจู้ย่อตายมาสามสิบปลายเดยินว่าสือลายยอบไหลป่วนหูเขานั่น ผิดพอยหนึ่ง ของนาซื้อเลยปางตึกผิดพอยหนึ่ง ของ การเฮดปีเกี่ยว ปองจู่เสดมาโหลซึกใดก็จาง การนั่นปุย แต่จะว่าสืบคัดใจ เสียติดต่อให้ป้อไหนได้ วันให้นั่นจางมวยเออ เสียนบ้าได้ยุ่มยำไปด้วย เกาลำปอดของมาป่องปอดจางเขียนไอ้กำเกากางเกายำเมื่อยำปีนอะไรกุ้ยกะ ซึ่งหานี่กูมีจัน ในโคเขียว อันเป็นลูกหลานคนเมืองใดเจียดเจียดนั่นเขาก็อำอยู่จ้อมโคเขียว ย้อนโคเขียวเฮ็ดปันการคู่เขียน อันปลายก็ไปอยู่คู่มือคู่วันเนี่ยเฮาก็ได้อยู่ยามาซึกวันให้เดียมตื้อตัวไหนเฮียงอย่างไร อันนี้เป็นตั้งมุมมองของคนเมืองใด เฮ็ดหีก็วันหนึ่งเขาดึงดีก้อยเนี่ยเฮาอยู่ยำที่นั่น ปีนอกหัวปันแห้งอะไรอันนี้เงาลายดีลายกำ ไส้หมุนวันจึงแลกุนหิง วันสองสามวันมาในอันจุ่มวันให้เข่งแข็งแก้มเยอะก็ตายมา ในพื้นที่เงาลายมันเป็นเช่นนั้น สิบสี่ได้เขาคำเรื่องข้อหมายสอง ตีมาอบลองน้ำสั่น วันที่สิบสองเดือนธันวาคมบอกว่ามือว่าข้าวยามเต่งขึ้นไปไป ซึกมาเล้า เฮอหมินเข้ากว่า เตียนมันจุหมายพงตาพงเกี่ยวเขาดี เว้งน้ำสั่นจึงได้วัดหนึ่ง ตีน้ำสั่นในหมากลงลวยใส่ เฮ็ดให้เฮือนเยกวนเมืองยอกย้อยก้อย กูก็เลยเข้ากับด้วยอยู่ยามาได้เป็นที่นั้นสวยปีเม เอเจนซี่ ข่าวสวยปีเมนี่เฮ็ดมัน นาดีขึ้นไล่ข่าวงาของ จุ่มซึกหมายพงตาพงเกี่ยวเขาเตรียมลงไว้ว่ามาแล้วคือมินยำลอยน้ำสั่น เออ ปอหันตีเขาลงในกวยน้ำไม่ เคลื่อนเย กวยกา พี่น้องลอยเขาซ้ำเตรียมว่า ก้นเมืองตายสองคน พอเขาขาลามขาดด้วยได้พอก้นซึกเขาตายเขาด้วยเต็มละ ว่าได้กลุ่มมนุษย์ได้มี ลาเราภายเขาซุ่มตายที่ไหนได้ที่ไหน ปีแล้วทั้งหลาย มันเป็นลองป้ายใจเคียงใจอันหนึ่งเหมือนกัน กับนั่นแหละการเอาหมากลงหลายๆลูกสิได้ยำน้ำสั่นให้เฮาอยู่ยามาตีตายนำหมาเจ็บแล ลูกเหลียวผลบ้างนำสินะ เวลาพี่น้องลอยเขาก็ปิกอึดข่าวซะในเอาไว้อันนี้ก็ลองของเขา ย้อนว่าสวยบีมีก็เป็นข่าวของเขา เราใจ เออตีไหน ตีแล้วซ้ำเดปัน ลองกัดเย็นบุญดาเทียนอีเขาไหลทิ้งแล้ว อามยามีเพียนลิ้นก็มีเย้า ย้อนอ่ะตึกไรในมือมา อันใครปีนี้ก็มั่นปันก็เตียว ย้อนละคอมาออกไรเมื่อน้ำสันน้ำตู้ น้ำคำ จอกเมเมืองหลง เมืองกุด ย่าก่อนองเขียวแสนดีกดขายน้ำผักกาด เลยลองน้ำกัดหัดหารในดังกัดเขียนของเขา กล้าเกิดหัดหานมีมามีเบอหานหานเบอยันอันไหนเขาเอาเงาลายมันอุลอนที่พ่อมันตึกเกาะอ่องเปี้ยอ่องมันติปีน้องเขาว่า ยุยองกุ้ยผู้หัดหานผู้หัดตาย อ่ำใจซึกเป่าเป่าสดสดคดคุยเส สร้างอามิงว่าเวียงนั่นเอิงใน วันนั่นสร้างเข้าสร้างคอไหนสร้างเงินไหนโวควายส่งมาบันเข้าเลยเมื่อนังวันให้สิได้ดักเดียวโคเขียว ปีดานอะไร เผยเฮ็ดก็มันไล่ เผยมีน้ำกัดก็ปีลองนี้ อ่ำเฮ็ดเป่าเป่าสดสด ย้อนยินข้าวสารบนเมืองติดหนี่เจ้าคือในเมืองใดเหมือนวันให้ มองมาไล่ อันเขียนอีเขาติ๊กไล่น้ำสั่นกุ้ยกะมาเดียวหมากมาปล่อยตายอยู่สีได้เขาก็ยังละทิ้งไล่ซิมไล่แล่อ่ำตกอ่ะเนื้อมือมานาเขายังละ วันตั้งนานนี่ขีรีอุปันว่า เตอ่ำไล่ติ๊กโต นี่จะเป็นลิ้นให้กัดเย็น เฮ้ยมินมาเดียมไหนมาปล่อยป้อขี่มาอุกันไล่ซึ่งไหน เพราะว่าเทียนเขาไล่กว่าลุ่มลุ่มเกากลางไล่กว่าลุ่มลุ่มอันซุ่มแต่เป็นเกี่ยวสิ่งโอ้ โหเป่าลงวันให้เป่าสดสดเป่าเป่าสดสดเป่าการนั่นกุย ปีน่ะอะไร ป้อขี่ว่าปันวีนาเนี่ยได้เขาก็กัดเย็นกว่า มาก็เดียมได้มาตกน้ำสนาเดียมได้กว่าตกน้ำตัวเดียมได้กว่าตกน้ำคำเดียมได้กว่าตกหนองเขียวจอกเบ เย่าก็มึงกุด ตีละ เขาว่าตีไรมาเออมันมีเงาลายมันเออป้อป้องจู่ขนาดว่าป้อคือหมินมันถึงมาปล่อยมาเอาเดี๋ยวหงมันจะได้ขู่เบอร์ว่าไหนมันก็ได้มันยื้อเขาก็จำเป็นไรฮะนะ พร้อมกันเป็นเฮียงเปียงกันเป็นใหญ่ พร้อมผู้เขียนเสด็จเพียวคือเจ้าเก่าเมื่อหนังโคเขียวเนี่ย อ่ำไรดองเทียนอีเขาอยากไปเฮ็ดเยาก็ให้พร้อมกันติ๊กโตมันออกมึงให้ได้ไผไม่น้ำกัดเฮ็ดก็ได้มึงได้มีเพราะว่าเออเสียงไปได้ใครมีน้ำใจ ผ่ากลางวางครึ่งตัวนี้มีน้ำกัดเฮ็ดไร ไอ้มีน้ำกัดคือได้ พวนโหเหตุการณ์เมืองหลวงคนแดดคนงืออ่ำใจปืนกันอะไรยิบเมืองใดเนี่ยเขาก็ฮู้กันนะ ปีหน้าทั้งหลาย นาซึกเยาเฮายังไว้จ่าตายมันน่ะ กวนเมืองตายเยามาเลยอิดออดตึกตาเป้นะ มันหนังน้ำสั่นเขาปีคำว่าเนี่ย ตายของอันรอดก็ยังมีน้ำหนาหนอเตียนคืออะไรไปเหี้ยวแต่เขียนอีกเขา มูนาสู่จูวันนั้นนะตึก อย่าให้มันอยู่เลยปอดหอกเมื่อไรตุ้งตัก เอฟ ซี ผู้บันแห้งมีอยู่สองผู้ข้อขอสูงฮะ